โอเคครับผมเรากลับมาต่อกับเกม Pokemon ORAS Delta Episode ครับผมไปเลยครับ เอาครับผมรับว่ายน้ำแล้วไต่น้ำตกขึ้นไปครับ แล้วเราจะไปทางไหนเนี่ย ลงนี่ก็แล้วกันนะครับอ้าวตัวอะไรวะ โซล็อกครับ เอาอีกแล้วเหรอ เจ้าเก่าเจ้าเดิมครับ แต่เลเวลเพิ่มขึ้นเฉยๆครับ ออร่าสเปียร์ ต้องฉีดแล้วครับผม refill ครับ refill เอาลงตรงนี้ก็แล้วกันครับ ถ้ำนี้คงต้องสำรวจกันอีกยาวนานเลยครับ โหด้วย17ครับ นี่ต้อง low of time เรียบร้อยครับ <coughs> เป็นการเป็นหวัดนี่มันสุดยอดมากเลยนะครับ ไปกันต่อเลยครับ ขึ้นไปใช่ไหม Double Battle ครับ มาเดียก้ากาดอน เกนชิน การโจมตีธาตุไฟเพิ่มขึ้นนะครับ แต่การอนเป็นธาตุ ธาตุอะไรนะธาตุดินนะครับผม แต่มีการโจมตีธาตุไฟนะครับผม เราใช้นี่ครับ โลออฟไทม์ครับ เลี่ยงครับ เรียบร้อยครับ แกดอนอัพไปเร็ว53ครับ ได้ตังค์มา 5,000 เราจะมาเก็บชิ้นส่วนอันที่2ครับผม สำหรับสะเก็ดดาวตกนะครับ ใช่ ใช้พลังชีวิตของเราแล้วก็ Super Ancient Pokemon นะครับ Keystone จะเปล่งประกาย ไปครับผม เราจะต้องไปที่ ลัชโบซิตี้นะครับ เชือก ลัชโบซิตี้นะครับ ได้ข่าวมาแล้ว นี่นะครับ จอร์จครับรักษาหน่อยครับ เอาล่ะ ตรงนี้ ไปเข้าไปหาด็อกเตอร์ครับ อ๋อ เสียงอะไรเสียงอะไรเสียงหัวเราะจากใคร โอ้ด็อกเตอร์ อะไรระวังหน่อยดิโอ้โห เก่งมากๆอีกแล้วเหรอ พวกนายอีกแล้วเหรอ ได้เดี๋ยวจัดการให้ มา โอเคครับไอ้นิดหน่อยครับขออภัยครับ ORAS เวีย ชักเกิลพันครับ เรียบร้อยครับ super effective โตแบท Flamethrower Air Slash ครับ เข้าเฟ้ย เอาไปเรื่อง64ครับ ได้มา 4,000 วันนี้เป็นช่วงเก็บเงินเก็บทองครับผมก่อนที่จะ จับ Pokemon ในตำนานครับ51เลยเหรอ ได้ครับผมจัดการด้วย Iron Tail ครับ เห็นไหม Destiny Bond ครับ ใส่อยู่ใช่ไหม เอาไง มันความเร็วมันช้ากว่าเราครับ เราตายไหมเนี่ย ตายครับ ผม Destiny Bond เข้าไปครับ เมื่อกี้เปลี่ยนตัวก็ดีครับ ตายจริงๆด้วยครับ มีอีกตัวเหรอเนี่ย เดียก้าเราตายด้วยเดซินี่บอลไปแล้วนะครับ มาการดอน เกนชินครับ ลาวาเผา ดับเดี้ยง มา โวคลอสออกมาครับ โวคลอสไปเลยท่าทันเดอร์โบน จะไม่ได้นะครับผมเราไม่สามารถใช้การโจมตีธาตุสายฟ้ากับธาตุดินได้นะครับ ผมเอาแค่เปลี่ยนตัวมาเฉยๆนะครับ เพื่อจะได้เงินเป็น2เท่านั่นเองครับ เพราะมีอมเดตคอยอยู่นะ เอาอีกแล้วเหรอ เซิร์ฟ ขอบคุณมากนะขอบคุณมาก ผู้อำนวยการอยู่ที่ไหนนะ ผู้อำนวยการนะอยู่ชั้นบนสุด ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ มีแค่เนี้ย นี่ข่าวอะไรเนี่ยครับผมอ่านข่าวข้างๆอยู่นะครับ โอเคครับ เสร็จแล้วครับผม ก็เราจะไปที่ Mossdeep City กันต่อเลยนะครับ Mossdeep City ครับ ไอเทมครับผม move โอเค สวิตช์ครับ รักษากันหน่อยครับ ตอนนี้เราจะเอาลูเกียขึ้นบ้างครับ ตัวอะไร อ๋อ ไอตัวนี้ What? ก็นึกว่าตัวอะไรนะครับผม โอ้โห เก่งมาก อย่างเยอะครับ โอ้โห เมื่อกี้ <coughs> พวกแก <laughs> อ่ะอ่ะอ่ะอู้อู้อู้ มา มา ปื้อโอ้โห เป็นแถวเลยนะผม Fight Battle มากระตุกกันเลยทีเดียวครับ เครื่อง R3DS เป็นเครื่องที่สเปคเครื่องค่อนข้างจะต่ำครับผม เกมของค่ายนี้มันกากอยู่แล้วนะครับ เครื่องของค่ายนี้มันกากอยู่แล้วครับ จะออกมากี่ภาคกี่ภาคก็กากนะครับ ขนาดรันบนเครื่องของตัวเองยังกระตุกอะ เซิร์ฟครับ ไปทำประมวลผลอยู่ โอเคไป ดับ5ตัวครับ โอ้โหครับ ได้ 2,000 บาท สู้กับไอ้5ตัวนี้ได้ 2,000 บาทครับ เฮ้ย ทีมแม่งมากครับ นี่เกมคิดชั่วร้ายอีกเหรอ เย็ด จัดการเลย อีก2ตัวนี้อีกแล้วครับ ลด attack นะครับ โอเค เอ้ย ไซคิก ผมทำพลาดไปครับ คือถ้าพลังจิตโจมตีธาตุนั้นไม่ได้นะครับ แล้วผมได้ใช้เซิร์ฟมากกว่านะครับ นั่นไงครับ หลับครับ เซิร์ฟครับ ดับ ลาทิออสเลเวล48ครับ ลืมไปว่ายังมีลาทิออสอยู่ด้วยครับ สตีลวิงอยู่เนี่ย หลับไปแล้วครับ สตีลวิงครับ เรียบร้อยดับเลย โอเคครับผม Heat Crush เรียบร้อยนะครับ การร้อนเร็ว54ครับ เรียบร้อยได้ตั้งกี่บาท 15,000 นะครับผมเยี่ยมไปเลยครับ อันนี้แอสเตอร์นะครับ นี่โหดโหดครับแอสเตอร์โหดมากครับ ขโมยมาแล้วนะครับผม ของนายเก่งจริงที่จัดการได้ตบมือด้วยครับ ซิเนียกับแอสเตอร์ครับคู่หูเขา ไม่รู้ตอบข้อแรกหมดเลยครับ ทำอะไรอ่ะ มีการตบด้วยครับ อ๋อ ขโมย key stone มาด้วยครับ ได้ key stone แล้ว ไปกันเถอะ โอ้โหดมากเลยนะครับ no กำไรใครก่อกรรมนั้นย่อมตามสนอง เอาละครับผม part นี้เราต้องขอ save ไปแค่นี้กันก่อนครับ เจอใหม่ part หน้าครับ สวัสดีครับ